สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระหลากหลายแนวเนาะ มีมาฝากพี่พี่ FC นะ ราคา150 บาททุกชิ้นนะพี่ งดต่องดจองนะ ใครชอบชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อหาน้องแรมพระหลุดได้เลย มาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็มีพระนำเหนือพระบูชา นี่ค่ะองค์นี้เลยพี่นะ เผื่อชอบกันเนาะ สะดุดตาทักหาน้องแรมได้เลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย นะคะ เดี๋ยวก่อนนะมันกล้องมันไม่ เขาเรียกอะไรอะ กล้องมันไม่โฟกัส นะคะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้หมายเลขที่หนึ่งนะพี่ เป็นชินราชเป็นหล่อโบราณชินราชสองหน้านะพี่นะ หมายเลขที่หนึ่ง นี่ค่ะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตากันเนาะ เดี๋ยวก่อนกล้องเจ๊มันไม่โฟกัสอะ สะดุดตาทักหาได้เลย หมายเลขที่หนึ่งนะพี่ นี่ค่ะ สวยจึง เป็นชินราชนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนะคะ หมายเลขที่สองก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธครูรักมึง นะกล้องไม่โฟกัสอะ ปิดได้เลยปี37เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะ เช้า ปิดได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ นี่ค่ะปิดได้เลย ปริสุทโธหมายเลขที่สอง ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามอันนี้ก็เป็นเนื้อผง อันนี้น้องแรมว่าเป็นหลวงปู่ทิมนะนี่ค่ะ เนื้อผงนะพี่นะ หลังยันนี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลขที่สามต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนี่ค่ะ หลวงปู่ทวด หมายเลขที่สี่ ปู่ทวดรุ่นเบตง จัดได้เลยนะพี่นะสวยจริง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้า เดี๋ยวก่อนนะเป็นเหรียญอ๋อ หลวงปู่ทิมปี18ปิดได้เลยสวยจริง นี่ค่ะ สวยมากต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม หมายเลขที่6นะพี่นะ ค่อยๆชมค่อยๆดูนะพี่ดูให้ถูกใจนะก่อนทักหานะคะ ดูให้ชอบก่อนนะพี่นะ งดจองนะพี่ ขอคนที่พร้อมโอนก่อนนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7นี่ค่ะ อันนี้สมเด็จผงน้ำมันนะพี่เลี่ยมกรอบโบราณ หลังเรียบ นี่ค่ะปิดได้เลย ผงน้ำมันนะพี่นะก็เรียกวัดระฆังหรือเปล่าต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8อันนี้เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะ นี่ค่ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะ อันนี้มันไม่ใช่ปัญหานะพี่มันแค่ตรงกรอบด้านนอกนะพี่นะ มันไม่ถึงเหรียญนะพี่นะนี่ดูข้างในสิ แค่ให้เขาปัดปัดมันก็ออกแล้วนะพี่นะ ปิดได้เลยนะหมายเลขที่8ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9หลวงปู่ทวดวัดพระโคะ รุ่นห่วงตัน นี่ค่ะลาภยศปลอดภัยปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10อันนี้ผงน้ำมันนะพี่เป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูแป๊บนึงเนาะ ด้านหลังไม่มียัน เหมือนจะเป็นหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าสวยจัดหมายเลขที่10นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11หมายเลข11ก็เป็นเหรียญ พระมหาจักราพัฒน์ ที่ระยอง นี่ค่ะปิดได้เลย กล่องเดิมนะพี่เหรียญโคตรสวยอะ่ะ นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลย เหรียญหลวงพ่อจักร วัดอ่างแก้วระยอง ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข12หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อเกษมเนาะนี่ เขมโก สุสานไตรลักษณ์ลำปางปี36เขาเรียกเหรียญตะเต็มหรือเปล่าเนี่ย ดูกันเอาเองนะหมายเลข12ต่อไปก็เป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทองรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะ หลวงปู่ทองวัดเทพบุตรปี37ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยนะติดต่อได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมออกที่ระยอง ปิดได้เลย ปี51ออกที่ชัยนาทนะพี่นะ ออกที่วัดพระนอน ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะ หมายเลข15เดี๋ยวดูก่อนนะ ปี30อันนี้เขาเรียกจตุคามเหรอ นี่ค่ะปิดได้เลยนะ มีสี่ทิศนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข16อันนี้หลวงพ่อเกษมเขมโก หมายเลข16สวยๆจึ้งๆ ครบ6รอบ อันนี้เป็นเหมือนหล่อโบราณนะพี่นะไม่ใช่เหรียญนะพี่ ปิดได้เลยเป็นกระเช้าต่อไปก็เป็นหมายเลข17อันนี้งบน้ำอ้อย อันนี้เนื้อชินอ่ะเขาเรียกชินมันประหลอดมันขึ้นเหมือนเป็นชินเงินนะพี่นะ งบน้ำอ้อยเป็นเนื้อชินนะคะ ปิดได้เลยหลวงพ่อเนียมหรือเปล่า ต่อไปก็เป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญหันข้างนะพี่นะ ทองแดง หลวงปู่โต๊ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียน ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข19นี่ค่ะ หมายเลข19เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ออกที่ท่าวุ้งลพบุรี ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่สมเด็จหลวงปู่นาคหรือเปล่า สวยจึ้ง มีตาวัดด้วยนะพี่นะ ชอบสะดุดตาทักหาน้องแรมได้เลย ดูให้ชอบก่อนนะพี่นะไม่ต้องรีบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21อันนี้เป็นเจ้าคุณพัดเป็น หลวงพ่อพัด โกให้มึงรวยนี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ตัดคีบนะพี่นะเป็นหลวงพ่อพัดรุ่นพัดยศ เขาเรียกเหรียญพัดยศเนาะ ปิดได้เลยหมายเลข21ต่อไปก็เป็นหมายเลข22นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่เขาเรียกโคนตะหมอเหรอ หินเล็กหายากนะพี่นะ ปิดได้เลย สวยจึ้งมากเนื้อดินนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข23เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดจะให้เนื้อปากกานะพี่นะ ทวดทีมเนื้อปากกา ถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้หนุมานเชิญธงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเหรียญอะไรเนาะ มีต่อโค้ดมีเลขนัมเบอร์พร้อมนะพี่นะ อ้าวมีรอยจานด้านหลังนะพี่ ดูกันเอาเองนะใครรู้ที่นะคะ สวยจึ้ง จัดได้เลยนะหมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นี่ค่ะ อันนี้หลวงปู่อะไรองค์ใหญ่หลวงพ่อใหญ่เขาเขียนว่าหลวงพ่อใหญ่นะพี่นะ นี่ค่ะ มีเจดีย์อยู่ด้านหลังนะพี่ น้องแรมมองไม่เห็นนะพี่นะเห็นแต่ตรงนี้ว่าเป็นหลวงพ่อใหญ่ สร้างปี33อะไรนี่เนี่ย36หรืออะไรเนี่ย ปิดได้เลยนะหมายเลข25ต่อไปก็เป็นหมายเลข26เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะปี118เกษมเขมโก นี่ค่ะ ขอบใบเลื่อย ปิดได้เลยนะพี่นะ หมายเลข26ต่อไปก็เป็นหมายเลข27เป็นเหรียญหลวงปู่อะไรเนี่ย ขันตีอ่ะ หลวงปู่สุขเหรอ เจริญพรบนนะพี่นะ ออกที่จังหวัดเลย วัดป่าม่วงไข่ หลวงปู่ นี่ค่ะปิดได้เลยปี555ต่อไปก็เป็นหมายเลข28เป็นเหรียญหลวงปู่ ปัน ปั้น ออกที่อุบลนะพี่นะ อุบล นี่ค่ะสวยจึง ปิดได้เลยนะพี่นะถูกใจปิดได้เลยงดจองนะพี่ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข29เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้อปากกานะพี่นะ เจ้าพร้อมปิดสกิดหาน้องแรมเนาะออกที่สกลนครปี08รุ่น3ต่อไปก็เป็นหมายเลข30เป็นเหรียญหลวงปู่มั่น เหรียญอัปปาก้านะพี่หันข้าง หลวงปู่มั่น ออกอุบลปี19วัดโนนเจริญ หมายเลข30นะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข31เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม นี่ค่ะปี16ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ใช่พอถูกใจค่อยทักนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข32เป็นเหรียญ2484เป็นเหรียญหลวงพ่อคงบางกระพร้อม ปิดได้เลยนะพี่สวยจึ้ง นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้เป็นล็อกเก็ต พระครูบรรพตวิบูลย์กิจนี่ค่ะ ได้เลยวัดเขาถ้ำ ธรรมลงถ้ำมาลง หมายเลข33นะเป็นล็อกเก็ตนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข34นี่ค่ะ เป็นพระศิวลี สวยจึงสวยจึง จะพร้อมปิดสกิดได้เลย หมายเลข34เป็นพระศิวลี ต่อไปก็เป็นหมายเลข35สมเด็จฐานเซม ได้เลยใครรู้ที่จัดได้เลยนะ150ทุกชิ้น ยกเว้นพระบูชานะ แล้วค่อยชมค่อยๆดูไปก่อนนะพี่นะถูกใจค่อยทักหาเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข36อันนี้เป็นพระลีลาเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นลีลาอะไรเนาะ นี่ค่ะลีลากำแพง จัดไปเหมือนลีลาเม็ดขนุนเลยเนาะหมายเลข36นะต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นิยมนะพี่นะ หมายเลข37ค่อยๆชมนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข38นี่ค่ะสมเด็จ ออกผงน้ำมันนะพี่ หมายเลข38ใครรู้ที่จัดได้เลยรีบจับรีบจองนะ150นะคะ ยกเว้นพระบูชานะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข39หมายเลข39ก็เป็นสมเด็จ นี่ค่ะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ โคตรจริง ชอบชิ้นไหนทักได้เลยทักหาน้องแรมได้เลยนะ ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนนะพี่ก่อนทักนะคะจะได้ไม่สับสนราคาเนาะบางคนลูกค้าบางคนน่ะรีบนะพี่กลัวจะไม่ได้นะพี่นะขอปิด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 พอบอกราคาบอกโอ้คิดว่า150 บาทหมดว่างั้น นี่ต่อไปหมายเลข40นะพี่อันนี้หมายเลข40นี่ค่ะอันนี้หมายเลข40นะพี่นะเป็นพระกริ่ง นี่ค่ะมีเลข9เขียนเป็นเลข9นะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยนี่มีโค้ด12หมายเลข40นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข41สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกล้วยนี่ค่ะ ออกผงน้ำมัน ข้างหลังเป็นตาวัดนะพี่ ดูให้ชอบนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข42นี่อันนี้เป็นเนื้อชิน อันนี้เขาเรียกซุ้มอะไรอ่ะ นี่ค่ะปิดได้เลยเป็นพระกลุกเนื้อชินนะพี่ ใครรู้ที่จัดไปนะบางชิ้นบางอันน้องแรมไม่รู้จักนะพี่พี่ต้องดูกันเอาเองนะ เป็นพระบ้านพี่หรือแถวไหนก็ที่ตามหาเนาะ จัดได้เลย น้องจันแรมไปสรรหามาให้แล้วนะพี่นะ ต่อไปก็หมายเลข43นี่ค่ะหมายเลข43ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี17นี่ค่ะได้เลย หลวงพ่อสุด วัดกาหลง ปี17ถูกใจทักหาได้เลยหมายเลข43นะต่อไปก็44นี่ค่ะ44เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่วัดปราสาทออกนนทบุรี นี่ค่ะปี44ลงยาด้วยนะพี่มีเสือ2ตัวออกที่นนทบุรี หลวงพ่อใหญ่ ได้เลยหมายเลข44ต่อไปก็45นี่ค่ะ45สมเด็จพระญาณสังวร รุ่นเสาห้า เป็นพระกิ่งมั้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูกันเอาเองนะพี่นะถูกใจค่อยเอาไป ดูในคลิปก่อนนะรุ่นเสาห้า พอถูกใจค่อยไปนะพี่นี่ เจ๊จะถ่ายให้ดูแค่หน้าหลังนะพี่นะไม่ถ่ายข้างถ่ายอะไรให้นะ ต้องเข้าไปดูในคลิปกันเอาเองเนี่ยถูกใจค่อยทักหา อันนี้ญาณสังวรเป็นพระชุดพระกล่อง นี่ค่ะ150นะคะ หยิบได้เลยหมายเลข45เนาะ40 40 42 43 44 45อันนี้46 46ก็เป็นรุ่น อันนี้หลวงพ่อเหรียญ อันนี้หลวงพ่อเหรียญนะพี่นะ เขาเรียกอะไรอะ สำนักสงฆ์สวนจิรดาปี39หลวงพ่อเหรียญมี9องค์นะพี่นะ นี่ค่ะ หลวงปู่เหรียญ ชอบทักได้เลยนะติดต่อหาน้องแรมได้เลย ราคา150 บาททุกชิ้นดู EP ให้ถูกต้องนะพี่นะ มันจะได้ไม่สับสนนะพี่ ต่อไปก็เป็นพระบูขนาดบูชานะพี่นะ เดี๋ยวน้องแรมให้ดูเนาะแป๊บนึงสักครู่ นี่ค่ะพระขนาดบูชาอันนี้เอาออกจากหิ้งนะเอาลงจากหิ้งเลย นี่ค่ะ เนี่ยไม่รู้เขาเรียกหลวงพ่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มันซูมไม่เห็นนะอย่าตาลายกันนะคะ มันต้องซูมนี่นี่ นี่ค่ะ ขนาดบูชาเดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยเขาเรียกหลวงพ่ออะไรอ่ะ น้องแรมก็เรียกไม่เป็นว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ ตัวจึ้งนี่ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยนะ นี่ค่ะ ถูกใจก็ทักหาได้เลยสวยมากรุ่นทุนเก้าออกนครสวรรค์วัดท่าตะโกนะพี่นะ ได้เลยอันนี้ปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดได้เลย ถูกใจชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะเอาฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ